สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องฟังไปสุขสุขคนครับพี่น้องครับ พบกับบรรยากาศอยู่ที่สมุทรสาครนะครับโกดังไม้ครับพี่น้องครับเรียบร้อยเปิดเบื้องคน โกดังไม้ลงของเรียบร้อยครับย้ายมาอยู่เรียบร้อยพูดนะเบื้องนี่ ของห่างเขาเรียกว่าเก็บมาเบิด เอ่อทีมงานนะครับหาหมองเขาอะไรห่างกับที่เท่ทีม นะพี่น้องมาเบิ้งวันนี้ถึงมาเว้า ถึงมาดาสร้างผู้รับเหมานะครับ ตอนนี้ก็ว่าเขางานแล้ว จะหนีไปใส่มันซื้อยังก่อนบัง สร้างน้องบ่ผู้รับเหมาน้องนะครับฝากไว้ให้คิด คิดแม่มันยังลุย นี่ครับมาเบิ้งครับพี่น้องครับ ปวดหัวเลยตอนนี้ มาดูการจัดการวางท่อ ท่อน้ำเสียท่อน้ำทิมนะครับว่านี่ครับมาเบิ้ง นะพี่น้องมาเบิ้งนี่ อันนี้คือถังแรกครับถังแซกอันนี้คือถังแซกนะครับ ถังแซกหนึ่งมีมีสองถัง จากการวาง ตั้งถังแล้วครับถังนั้น คือถังน้ำล้นถังน้ำน้ำออกน้ำดี มันสูงกว่า ถังน้ำเสียตัวนี้ตัวแรก นี่มันใส่ของงอบานี่มันว่างบดมันว่างบดตรงกัน แทนที่มึงสิ เอาไปซุบใส่กันตรงๆก็บ่เฮ็ดให้ พี่มันต่อของงอสามขอพุ่นพูดดู แล้วถังนั้นสูงกว่าบาน แต่ถังนี้มันสไลด์ไปถังสองเลยจังไหน ขึ้นเบื้องพี่น้อง เฮ็ดว่าเป็นก็ไม่เป็นสร้างลำหมองโอ้ยบัก หามเอ้ยอยากด่าแม่ง จะได้พี่น้องเขาท่าวะ ขี่จะไปใส่ขี่ก็ย้อนกลับตัวเนาะแม่นบ่น้ำเสียก็ย้อนกลับไปที่โถส้วมกันแล้วลาดว่าลงเพราะว่ามันบ่สามารถดันขึ้นไปนู่นได้ โอ้ย ถ้าทีมึงก็ต่อตรงเป็นก็เดียว ยึดทั้งน้อยหนึ่ง อันนี้ก็ต้องน้องเพิ่น ลูกพี่ว่ามาหับจำเพิ่น ป๋าชิมแล้วครับ
ร้อยแพ้แล้วครับ
<laughs> เงินก็บ่ได้กันบอกว่า เงินเหลือ เฮ็ดงานมาสองเดือนเงินจักหมื่นกว่าคนน่ะสองหมื่น เงินสองหมื่นครับ โอเคอย่างนี้มาเบิ่งน้องๆเลย ตัวเราก็แล้วให้เราเฮ็ดต่อ แต่เงินเราใส่หรอกถึงว่าบาทเฮ็ดเฮ็ดก็แล้วไปละ ห่วยไปใส่ ว่าลูกพี่ ว่าว่าจะโอนเงินมาให้ก็บ่มาเทื่อ นี่ตัวเราเฮ็ดงาน สองเดือนสามเดือน แต่เงินตั้งทีแรกวะแต่เงินมาแปดพันมาทั้งเบิด
ยุคแรกได้ร่วมหมดร่วมหมดได้หมื่นเท่าไหร่หมื่นห้าบ่
ครับรวมไปเลย
แต่ยังค้างอยู่ค้างยังค้างอยู่สองหมื่น
ขายอยู่สองหมื่น มามาซ้ำ โทรไปก็มาสิโอน
อืม
เฮ็ดอิ่มซิม ไม่เงินเหลือพ่อบาทแล้ววะ
มีแต่จะมีแต่จะ
โอ้ดีตัวสั่ง เฮ็ด อะไรแล้วเฮ็ดก็สร้างเหล็กต่อเติมทั้งหุ่นต่อเรื่องนี้พี่น้อง พิจารณาช่วยได้เลยมันเป็นตะขาที่มันก็ห้องเนาะ น้ำทั้งแรกมันก็ดันขึ้นค่อยไปดิ มันมาดันแล้วมันก็ ไหลครับ โถขี่เข้าตัวมันก็ลาดมาลงเป็นบ่ มานี่มันก็สิยากเจ้าของกุดถังดีขึ้น ยับมาพี่ เออว่า ขุดลงไปให้มันต่ำกว่าถังสองไอ้ถังแรก แล้วก็ระบายไปเป็นน้ำดี ไปต่อลงผลเลย แต่ตอนนี้ปัญหาเกิดครับพี่น้องครับ ถังนี้สูงกว่าถังนี้ ถังสองสูงกว่าถังแรก ก็คือถังเกิดถังฟองขี่แต่กากก็จะลงถังนี้เนาะน้ำดีมันไหลมาไถถังสอง ตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นว่า ถังนี้ ต่ำ กว่าถังสอง นี่ครับเนิ่นไม่ไม่ไกลเลย ไม่ไม่ไกลไม่ไกลนะ มึงเนิ่นครับไอ้น้อง อยู่จังสี่ไหม มันจะขึ้นออกไปได้ยังไงมันก็ย้อนกลับตัวเนาะ มันมันสร้างกันมันวิศวกร นี่จักเนาะ ความมารับงานเพิ่นโอ้เอกสารไว้เนี่ยเออเอกสารเพิ่น วาดเปลี่ยนอย่างดีจังสูนจังสั้น เพราะแล้วต่อไฟก็บ่เป็น ผมผู้รับเหมาเนี่ย ประจานอะไรก็ได้เดี๋ยวมันฟ้องเอาแต่ว่าตอนนี้มันมันเป็นหนี้แสนหนึ่ง เสียสัญญาเรียบร้อยแต่มันเสียใจว่าใจ เพราะยังเพราะว่า เบิกเงินไป ก็บ่ไปจ่าย ลูกน้องมาจ่ายทีมงานสร้างปวดสร้างสาไปได้เงินพ่อบาท มันเป็นวิชาชีพบางนี้ประจานบ่ได้แต่มันฟ้อง มันติดตามอยู่ มันติดตาม <laughs> แต่เยอะมันว่า โอ้มาใหม่ๆใส่ สูตรใส่โอ้วิศวกรมันมาเป็นวิศวกรแต่ละประเทศ ว่างเปลี่ยนน้ำนี่ไหลไปข้างหน้าลงท่อมันว่า สรุปแล้ว บ่แล้วยังจักอย่าง อันนี้ก็ได้เฮ็ดเอง พี่น้องเอ้ย ข้างก็สี่หาหมื่นก็ บ่ทันใจมันเหลือประมาณเนาะสามหมื่นห้าหมื่นนี่ละ บาดนี้สร้างเหล็ก บ่จ่ายเขาบาดเขาก็สิบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดให้ ก็เลยเอาเงินที่เบิกท่านเบิดไปจ่ายสร้างเหล็ก แล้วก็จ้างสร้างเหล็กเฮ็ดต่อ มันก็หนีไปซะบ่นี่ ไอ้สาหร่ายวิศวกรใหญ่กู
สอง
เห็นยังเปลี่ยน
สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์เราบอกว่าเขามา โทษกันฮะโทษกันครับสายเลย ครับผมครับอย่างเดียวไม่มีหลวม อืมเขามาแต่ว่าอาทิตย์ก็มามาสองอาทิตย์แล้วว่าใส่มาเขา นี่ไปตัวไปอีกแล้วบุญ อยากประจานอยู่อืมอยากเอา วัดประชาชนโพดไปละแต่ว่า กฎหมายเนาะเดี๋ยวมันฟ้องเขา เฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าบางว่าทุกคนที่จ้างอย่าไปเจอ ช่างหน่องนะ <laughs> บวกชิบหายแม่งเลย ตัวหน้าตัวหลังเลยตัวจอจอเลยเออ นี่นะครับบรรยากาศก็มันเป็นยัง เอาคิดดีทำดีสักอย่าง เอาคิดดีทำดีแล้วมันก็ผลกลับมาก็ดีเองนะครับเพราะว่าเฮา ดูความง่ายๆเนาะเป็นคนง่ายๆ ก็นึกว่าเขาสิง่ายนะเจ้าของ มันบ่แม่นที่บัดนี้ ยากไปบัดแก่ไม่บัดโค้งทรงโค้งสร้างนี่ บ่เลี้ยวยังจักอย่างเออโอ้คือ นี่ก็ที่ตัว <laughs> ท้ากับบ่ดียังมาโกงเงินกันอีกอยู่ เออตัวอีดี เออเฮ็ดไปเท่านั้น นะนี่นะครับ แดดแห้งครับสมุทรสาครมาจากฝนตกมาหลายมื้อก็สิประมาณนี้นะครับว่า ขาก็มาส่งของเรื่อยๆ ก็ เฮาก็ ไม่มีพิษภัยคิดดีทำดีแล้ว ฟ้าดินก็สิเห็นใจเองหรอกอืมนี่ก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับ นี่ก็สิสร้างห้องอีก ให้ทีมงานอีกห้องนึงเหลือตาสร้าง ค่อยๆเฮ็ดไปปูนก็เดี๋ยวค่อยเทไปเรื่อยๆ อืมก็ประมาณนี้นะครับอ่ะฝากไว้ ฝากไปถึงช่างด้วยผู้รับเหมาถึงวิศวกรวิศวะดากใหญ่ด้วยนะครับอืม ทุกอย่าง เฮ็ดไปแล้วจักอย่าง ว่าจะเขามาบ่เขามาจักเทื่อ เลยว่า ช่างแม่มันเถอะอืม อ่ะเดี๋ยวลงของกันลูกค้ามาส่งนะครับสวัสดีครับ
หัวเด้อหัวเด้อมึงเศร้ารอบนึงมาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยระวังเด้อเขาจะคิดว่า จะมารอบสองอีกเด้อ